สวัสดีค่ะทุกคน ขณะนี้ก็เป็นเวลาเกือบสามทุ่มแล้วนะคะ ก็รถก็เกือบหมดทุกสายแล้วนะ ก็ยังมีบางสายที่วิ่งอยู่ ดึกๆนะคะ อันนี้พี่อ้อก็นั่งอยู่ที่หมอชิตกันเหมือนเคยค่ะ วันนี้เราก็มาดูหมอชิตยามดึกกันนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลย สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ ก็นั่งอยู่ตรงทางเข้าที่มีผู้โดยสารที่จะมีตั๋วโดยสารเข้านะคะ ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าผู้โดยสารที่ไม่มีตั๋วโดยสารห้ามเข้านะคะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายเดี๋ยวสองเครื่องเลย
เครื่องเดียว ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อวันนี้พี่อ้อก็เข้ามา พี่อ้อจะเข้ามาทุกคืนเลยนะ เข้ามาหาผู้โดยสารที่ต้องการห้องพักนะคะ หากผู้โดยสารต่อรถไม่ทันหรือว่าต่อรถพรุ่งนี้อะไรเงี้ย ก็ถ้าต้องการห้องพักก็ทักเข้ามาหาพี่อ้อได้ที่เบอร์โทรเดียวกันกับที่ให้ไว้ในหน้าช่อง YouTube นะคะ ก็พี่อ้อก็เข้ามาอยู่ก็ประมาณสี่ทุ่มก็กลับแล้วนะคะ นี่ก็รถมันหมดอะเนาะ ผู้โดยสารก็ยังไม่รู้นะคะว่าที่ว่าจะมีห้องพักไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ทราบว่าช่วงเวลากลางคืนมีรถไปปราจีนไหมคะ ไม่มีค่ะ ปราจีนบุรีนะคะ มีเที่ยวแรกตีสี่ ตีสี่ครึ่ง อ่า เที่ยวแรกตีห้าเขาออกจากหน้าบ้านพี่อ้อ เขาจะไปจอดตรงหน้าบ้านพี่อ้อตอนตีสี่ เอ่อ ทั้งคืนนะคะ นอนอยู่แล้วก็ตอนเช้าถ้ามีแขกมาพักไปปราจีนอย่างเงี้ยก็พี่อ้อก็จะไปบอกรถเขาว่าให้เรียกด้วย ว่ามีผู้โดยสารจะไปปราจีนไปองครักษ์ไปโรงเกลือไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่มีค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อรีวิวรถปราจีนให้อีกทีหนึ่งนะ ทักพี่อ้อเข้ามาได้นะคะ ก็เจ๊จันทนาทองผา เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กจันทนาทองผานะคะ เขาเป็นเจ้าของรถปราจีน แล้วเขาก็มีเพจรถนะ มีเพจรถปราจีนอยู่ เขาจะมีกลุ่มของเขานะคะ จองตั๋วให้จอดรับจอดรับตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ถ้า ถ้าผู้โดยสารไม่มีตั๋วน่ะ เข้าจะเข้าช่องนี้ไม่ได้นะ ตรงรปภเนี่ย ถ้าหากว่าผู้โดยสารพิการ รถเข็นหรือของเยอะ ก็จะมีรปภนะคะ จะมีรปภเขาบริการให้เนาะ รถเข็นเข้าไปส่งถึงหน้าช่อง แต่มันก็ มันก็เหมือนลำบากอะนะ มันก็เหมือนลำบากอะ อย่าง แต่บาง มันก็ไม่ได้เสียทีเดียวเนาะ ก็อย่างผู้โดยสารตาบอดเงี้ย เขาก็อนุโลมนะคะ อนุโลมใน ในว่าให้ญาติเข้าไปนะ ญาติจูงเข้าไปอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เสียทีเดียวนะคะ ตรงนี้คือตอนนี้ก็ปิดแล้วนะ ช่องเก้าเก้าก็จะปิดตอนสะ สามทุ่มนะคะ แต่ด้านในนี่ก็จะปิดแค่สองทุ่ม เพราะรถสายใต้มันจะหมดแค่ หกโมง ถ้าใครจะมาแลกตั๋ว ซื้อจองตั๋วในแอปนะคะเพื่อนๆ ก็มาแลกได้นะที่ตรงนี้นะคะ อ่า ตอนนี้รถเสียมเรียบ เอ๊ะ เสียมเรียบหรือพนมเปญ น่าจะเป็นพนมเปญหรือเปล่า เปิดวิ่งแล้วนะคะ กรุงเทพพนมเปญนะคะ ก็ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ออก็จะทำคลิปแนะนำให้เนาะ ว่ารถพนมเปญเปิดวิ่งวันที่ยี่สิบเก้านะคะ คลิปเราไม่ได้สวยหรูเหมือนกับแบบคลิปช่องดังๆเนาะ ไม่ได้จ้างเขาทำนะคะ เราก็จะทำเอง แล้วก็ทำอย่างธรรมชาติที่ว่าคุยกันรู้เรื่องเนาะ เพราะผู้โดยสารก็ต้องการรู้แค่ไม่กี่อย่าง เวลารถออก เวลาค่าโดยสารเท่าไหร่ รถหมดเท่าไหร่ ก็คือแค่นั้นนะ ที่สิ่งที่ผู้โดยสารอยากรู้นะคะ บางทีเยอะเกินไปเขาก็ไม่ได้ต้องการรู้ สิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือแค่นั้นน่ะเนาะ อย่างเราเดินทางไปอะ รถวิ่งประมาณกี่ชั่วโมง เราจะได้เซตเวลาถูกในการที่เราจะไปถึงทำธุระอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับผู้โดยสารที่มารับญาติจะเห็นเซเว่นไหมคะ นั่งรอกันตรงนี้เลยนะ มารับญาติเนี่ยนั่งรอตรงพี่อ้อนั่งเนี่ย นั่งรอตรงพี่อ้อนั่งได้เลยนะคะ ผู้โดยสารที่มารับ รับญาติเนาะ ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ เหมือนกันนั่ง เราจะได้คนไปพักห้องไหมวันนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆมาเราก็ไม่มีรถไปนะคะ ก็ไปพักได้ที่ห้องพี่อ้อนะ ไม่แพงนะคะ ก็คุยกันได้เนาะ สำหรับแบบมีพัดลมมีแอร์ มีทั้งพัดลมและแอร์นะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่พี่อ้อทำนะ แนะนำในหมอชิตหรือแนะนำเส้นทางเดินรถนะคะ ก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วย เนาะ ใครโทรมา ฮัลโหล อ้าว
ถึงบ้านแล้ว
ทำไมเพิ่งถึงหรอ
ถึงสักพักห้านาทีสิบนาที
อ๋อ ทำไมถึงดึกแท้ล่ะ
ไปแวะเอาฝรั่ง
มันต้องใส่ปุ๋ยอะไรไม่รู้ฝรั่ง มีนี่นะคะ ตรงนี้นะที่เป็น นี่ตรงนี้ที่เป็นไลฟ์สดใน YouTube อยู่
ต้องไปทางพาด้วย
ตรงนี้นะคะ จุดนี้ที่เป็นจุดชาร์จแบต ชั้นสามก็กำลังทำนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยัง เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไปดูเลย ผู้โดยสารที่จะมารับญาตินะคะ จอย เด็กเดิน ไอ้นี่เหรอ อืม ผู้โดยสารที่มารับญาติก็คือ รอตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ ก็จะมานั่งรออยู่ตรงนี้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ผู้โดยสารที่ไม่มีตั๋วเข้าไปไม่ได้ ผู้โดยสารที่มาจากรถโดยสารก็จะเดินออกช่องทางเดียวนะคะ เดินออกได้แค่ช่องทางเดียวเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มาหมอชิตก็แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ถ้าเห็นพี่อ้อก็ทักได้เลยได้กี่คนแล้วพี่ ได้กี่คัน <laughs> ได้ห้าคันแล้ว
เปล่าอันที่สามเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถพัทยานะคะ รถรุ่งเรือง นี่ รถรุ่งเรืองพัทยา ก็จะอยู่หลัง ตู้ประชาสัมพันธ์เนาะ อยู่ใกล้ๆกันอะ แต่ว่าถ้าเรารู้ว่าช่องที่สิบเนี่ย เดินเข้ามาแล้วก็มาช่องที่สิบได้เลยนะคะ รถรุ่งเรืองพัทยา นี่มีอะไรบ้างตรงที่ติดตรงนี้ก็จะมีเพชรประเสริฐ มีศรีราชา ชฎาอุทัยนะคะ แต่ว่ามันเป็นรถตู้เนาะ แต่ว่าเขาก็มีช่องขายตั๋วเขาอยู่นะคะ รถพัทยา เดินทางต่อไปไหนคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามพี่อ้อได้นะคะ อ่า ใกล้ปีใหม่แล้วจองตั๋วกันหรือยัง ทักมาถามได้นะคะ รถสายสั้น รถตู้ รถมินิบัสไม่ต้องจองนะ อ่า รถเขาเยอะนะคะ รถแบบเขาซอยถี่ได้เนาะ วันหนึ่งเขาวิ่งวนได้หลายเที่ยวนะคะ แต่ถ้ารถสายยาวต่างจังหวัดสายยาวอย่างพวกรถทัวร์เงี้ย ก็ต้องจองกันนะคะ เราก็จะได้มีที่นั่งไม่ต้องไปรถเสริมกันนะ ใครเคยมีประสบการณ์ไปรถเสริมแล้วแบบ
คุณรัชนีกรดอกเขียงนะคะเดินทางไปแม่สอด
ลำบากมั่งไหม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรง ติดต่อขึ้นรถชานชาลาที่ยี่สิบ สิบเก้า
ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ รถแม่สอด คันสุดท้าย
กับรถนอน วี ไอ พี เที่ยวเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรง
สามทุ่ม
สิบเก้าด่วน
เลยเวลาแล้วเนี่ย ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ กดแชร์ได้นะ กดแชร์ได้นะคะ อ่ะ สามทุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่ออกก็ คอยดูผู้โดยสารก่อน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
อ้าวอะไรไปนอนหลับนอนเนี่ย
แล้วก็ รถเก้าเก้า บขสนครพนม เที่ยวสุดท้ายกี่ทุ่มคะ รถเก้าเก้าทุ่มครึ่งค่ะ นครพนมนะคะ จองตั๋วใน ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะทุกคน จองง่ายคุยกับแอดมิน แล้วก็เราสามารถที่จะจ่ายตังค์ในแอปพลิเคชัน แล้วก็เบอร์โทรที่เราลงไว้ให้เขาอะ เรามา เรามาเอาตั๋วเบอร์โทรอะ เราก็สามารถบอกเบอร์โทรได้เลยนะ
นะคะเดินทางไปตาก
มันนครพนมของเก้าเก้ามันก็จะมี
เที่ยวเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงติดต่อขึ้นรถชานชาลาที่ยี่สิบสองด่วนค่ะ
ตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่ง
รถเที่ยวนี้เป็นรถกรุงเทพแม่สอดปลายแควนะคะ
อ่า และตอนเย็นก็สองเที่ยว หกโมงครึ่งกับทุ่มครึ่งนะคะ สามารถจองตั๋วในแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาหน้าช่องนะ
ขอเชิญสิทธิพัฒน์นะคะ
ก็จะสะดวกอยู่ตอนนี้ ไลน์จองง่ายนะคะ
ขอเชิญคุณสิทธิพัฒน์เดินทางไปตากเที่ยวเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงติดต่อขึ้นรถชานชาลาที่ยี่สิบสองด่วนค่ะ
พี่อ้อพี่อ้อทำ อ่า ทำคลิปจองตั๋วไลน์ไว้ให้แล้วเนาะ
รถเที่ยวนี้หมดเวลาพร้อมเดินทางนะคะ
ก็เข้าไปดูได้นะคะ เราสามารถคุยกับแอดมินจองที่นั่ง ได้ใน ได้ในไลน์เลยนะ จ่ายตังค์เสร็จสรรพ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ แล้วพอเราจะมาขึ้นรถในวันที่เราจองนะ เราก็สามารถที่จะ ขึ้นรถ อ่า มาแลกตั๋วได้เลย นะคะ ก็สอบถามพี่อ้อมาได้นะ ใครมีข้อสงสัยอะไรในการเดินทางนะคะ สอบถามกันมาได้เลย อ่า ใน ไอ ดี ไลน์ พี่อ้อ แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าด่วนก็โทรได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก สาม ห้า สาม สาม เจ็ด นะคะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะ ฝากช่องพี่อ้อด้วย ฝากแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะคะ จะได้มีคนรู้เยอะๆ คนติดตามเยอะๆ ก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อใครเขา เราก็บางทีเราไม่ได้โง่หรอกเนาะ กับการที่เรามาหมอชิตอะ มันมีทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพในหมอชิตนะคะ คือเราไม่รู้เขาบอกไป เราก็ต้องไป นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม นี่ตั้ง สิบสี่ นาทีแล้ว พี่อ้อไลฟ์สดไม่เก่งนะคะ ใครไลฟ์สดเก่งๆก็มาสอนพี่อ้อได้นะ พี่อ้อจะได้เก่งๆเหมือนทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครอยาก support ช่องพี่อ้อก็ มาช่วยได้นะคะ เพราะเราไม่เก่งและเราก็ไม่มีเวลา แต่เราก็ ตอนนี้เป็นคนของประชาชนแล้วนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์รับทั้งวันเลย โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาชมพี่อ้อ สวัสดีค่ะ